สวัสดีค่ะพ่อชายจากหน้าคำนี้มาเกม sakuraschoolsimulator คำนี้เรามาทำตำรวจนั่นเอง ไปเริ่มทำเลย <laughs> ตำรวจปะทะตับหมีแพนด้าแดง นะ ปะทะจริง ไม่ได้ปะทะนะทุกคน ก็คือว่า วันนี้มาเป็นตำรวจวันหนึ่งกันเริ่มกันเลยวันหนึ่งหลายวันเลย ไปก่อนนะตำรวจ โอ้ที่หลังขับรถให้มันเร็วๆหน่อยนะคนอื่นรอ ไม่ค่ะ ว่าเม เกือบชนเด็ก ถ้าชนเนี่ยเขาจับใคร จับนี้เนี่ย อย่าถามชีวิต ฉันเป็นนะ อะไรเหรอ โอ้อันนี้มันไม่ได้แข็งขนาดนั้นเลยนะมันนุ่ม นุ่มฟิน ก็ชอบเธอนะคงมาจูบจะมา เธอให้คนเราเดียว คิดดูดีๆก็มีคนมอง ขับรถสมัยนี้ขับมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นเลย โอ้โหกลิ่นควันมาบ้านใครเนี่ย กลิ่นควัน มอเตอร์ไซค์ฉัน ตำรวจมอเตอร์ไซค์มันพัง ถ้ามอเตอร์ไซค์พังก็ไปซื้อใหม่สิ รออะไรเรา ได้เลย มันขึ้นแต่รถได้นะ มัน ค่ะ ร้อนแค่นี้อันเดียวดูโอ้ แต่นี่อยากขี่ง่ายมากกว่า ไปซื้อใหม่อย่าลำบาก อยากทำรถไอติมจังเลย ตกใจหมด ย้ายมาอยู่ตรงนี้ไม่ได้นะเธอต้องอยู่ตรงนี้กับฉัน ตำรวจรถใหม่มาได้เร็วเร็วเร็ว เอา มาเร็วจัง สงสัยไปพักตูลูตูลู ได้แล้วจ้ะ เท่หรอขนาดนี้ ขนาดทำให้ด้วยขอบคุณ เดี๋ยวเธอทำมาจากไหนเนี่ย มีผู้ชายหล่อมาทำให้ค่ะสวยก็สวยเลิศก็เลิศ โอ้ย ไม่น่าเลยอ่ะเขาตามมาเหรอ เขาน่าจะปะใช่ค่ะ เขาน่าจะไปต่อสู้กับตำรวจแล้วก็ทำเป็นทำมาหากินก็ได้ เขามาทำหนูก่อนค่ะเขาไม่รู้ว่าเป็นอะไร
ปั๊มยาแป๊บนึง
ไม่รู้เขาว่าเป็นอะไรค่ะก็เลยมาฉุดฉันทำไม
สารละลายนี้
เดี๋ยว
ที่มีภาษี 2 ชนิดขึ้นไป
เขาไม่รู้ว่าหนูจะทำยังไงค่ะ หนูเลยต่อยเขาเลยค่ะ
น้ำเกลือ
อย่างฉันก็ไม่ใช่เธอแต่เดียวเนาะ
เกลือ มีส่วนผสมของน้ำใช่ไหม ก็คือน้ำเกลือ เกลือ น้ำตัวละลาย
ครู เธอไม่อยู่แล้วต้องไป
น้ำชนิดกลาง น้ำเกลือ
ยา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  ไม่
<laughs>
แต่ไม่เคยเล่นอะไร โอ้โหขึ้นมาไม่ได้ คันตูดนะทุกคนข้างในเลย
เปลี่ยนเลย
ข้าถูก เธอไม่น่าเชื่อกว่านะ ขอบคุณนะที่ช่วย เอาขี่รถกลับกันเถอะ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้อง ใคร ตำรวจ อ่ะ แต่คนที่ชนะก็คือเด็กคนนี้เอง เราจะจบคลิปแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ลืมกดไลค์กดติดตามไม่พลาดคลิปใหม่ตอนช่อง Namcha Ai Channel ค่ะสำหรับนี้ก็บ๊ายบายน้องโคไว้เจอกันหน้านะ บาย